สวัสดีเพื่อนๆ อันนี้คือ Swiss Energy นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ที่นอนไม่หลับหรือว่ากำลังรู้สึกว่านอนหลับไม่สนิทในช่วงตอนกลางคืนอะไรเงี้ย รู้สึกว่าพักผ่อนน้อย คืออันนี้เราลองซื้อมาลองเพราะว่าเรามีอาการอย่างที่พูดมาทั้งหมดนะคะ กลางคืนก็คือ หลับยากแล้วก็หลับแป๊บเดียวก็สะดุ้งตื่นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ Swiss Energy ที่ เราไปเจอใน Lazada นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เจอตามเพจ ใน Facebook อยู่แล้ว แต่ทีนี้ก็คือเราลองเข้าไปหาข้อมูลมากขึ้น ก็คือเพราะว่าเรามีอาการเหมือนกับว่า ตื่นกลางดึกบ่อยๆ แล้วก็นอนหลับไม่สนิท นอนนอนน้อยอะไรเงี้ยทำให้ร่างกายเพลียตลอดเวลา ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าใช้จริงแล้วก็ซื้อมาแล้ว ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันกินยังไงนะคะ Swiss Energy นะคะ มันมันไม่ใช่ยานอนหลับก็คือ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับแมกนีเซียมนะคะ ตัวช่วยให้รู้สึกว่าหลับได้ลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เราพูดตามประสบการณ์ที่เรากินมาทั้งหมดประมาณ ห้า ครั้งนะคะ ก็คือ ห้า เม็ด ในหนึ่งกล่อง เอ่อ ในหนึ่ง ในหนึ่งหลอดเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดนะคะ เม็ดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เอ่อ เป็นเม็ดกลมๆประมาณเหรียญห้านะคะ เปิดมามันก็จะเป็นข้างในประมาณนี้ อ่า เหมือนกับเรากิน เวลาเราเรากินนะคะ ก็จะชงในในในน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ลงไปมันก็จะเป็นเม็ดฟู่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยกินอีโน มันจะเป็นแบบเดียวกันเลย ก็คือว่า มันจะเหมือนเม็ดฟู่นะคะ แล้วก็ละลายพอดื่มเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับรสชาติหวานๆ เหมือนกินน้ำส้มนะคะ เป็น เป็นอีโน เหมือนคล้ายๆอีโนรสส้มอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ช่วงก่อนที่จะเข้านอนก็ ดื่มแล้วเนี่ยมันจริงๆเม็ดสองช่วงสองเม็ดแรกอะเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะ ก็หลับปกติ แต่ว่าก็ยังมีสะดุ้งตื่นบ้าง แต่ว่าตั้งแต่ช่วง เอ่อ ประมาณครั้งที่สาม สี่ ห้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเราหลับได้ลึกขึ้น แล้วก็ไม่ตื่นกลางดึกเท่าไหร่ อืม ก็มีความรู้สึกว่าพอตื่นขึ้นมามันก็สดชื่น นอนน้อยก็จริง แต่ว่ามันเหมือนกับนอนน้อยแต่เป็นการนอนที่หลับลึกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ดีนะควรพักผ่อนให้เพียงพอดีกว่า ถ้า ถ้า ถ้าให้เราแนะนำ คือเราควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แต่ถ้าสมมติว่ามัน มันหลับ มันจำเป็นต้องนอนน้อย หรือว่ามันไม่สามารถแบบ พักผ่อนได้เต็มที่จริงๆ เราแนะนำก็ ก็เป็นอันนึงที่ โอเคนะคะ ไม่เลวร้าย ก็เพื่อนๆจะลองหามาซื้อกินก็ได้ อันนี้เราซื้อจาก Lazada นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ เม็ด รวมค่าส่งแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอใน Lazada ก็ดูอันที่รีวิวเยอะๆนะคะ ก็ลองซื้อดู สามร้อยเก้าสิบ รวมส่ง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่หลับยากหรือว่านอนน้อยจะลองซื้อมาลองลองกินดูก็ได้ เออ มันไม่ใช่ยานะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นแมกนีเซียมเหมือนเป็นอาหารเสริมมากกว่า ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็นอนหลับง่าย นอนหลับลึก พักผ่อนเพียงพอแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ